ตรงนี้คือแม่น้ำแคว น้อยนะคะ ตรงใกล้ๆเขื่อนวชิราลงกรณ์ตอนนี้เราอยู่ที่ทองผาภูมิ ก็จะเห็น แม่น้ำ ที่มีกรวดอยู่ด้านล่าง อ่า น้ำมันลงนะคะ มุมบริเวณน้ำแรงเนี่ยเราจะเจอกรวด แล้วก็เจอพวกที่เป็นหินโผล่ด้วย ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะลองเดินผ่านสะพานแขวนไป
เป็นเขาเรียกว่าเขาพุทธบาท ก็จะขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดินขึ้นได้เหมือนกันนะครับ มีบันได
ตรงนี้ส่วนที่เป็นน้ำลึกๆตรงนี้ ตรงนั้นน้ำตื้นนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นเป็นขั้นๆนั่นก็คือ River Terrace หรือว่าลานตะพักแม่น้ำนะคะ เพิ่งเคยมาบรรยากาศดีมาก ตลาดริมแคว โอ้ ก้อนใหญ่มากปนกัน อืมอืม
หน้าฝน หน้าฝนก็ขึ้นอย่างนี้ อืมผิดได้ยังไงเป็นทาง
อืม ด้านบนตรงนี้ไม่มีกรวดเลย
มันเออชอบเลย
อืม
มีกูมีโกโปรด้วย ค่อยๆวางเท้าฮึบ ถ้ามันไม่เปียกก็อยู่ได้แต่ถ้าเปียกไม่รอดแน่
ยังไปทางนี้
เดี๋ยวลอง
ไม่เจ็บนะ เนี่ยค่ะ ถ้ามองถ้าถ้าเรามองหันหน้าทางเนี้ยกรวดจะเอียงไปทางนี้
อ๋อ นี่กดเอียงมาทางนี้
เห็นไหมคะปลายมันจะเอียงไปทางนี้หมดเลย
ทางนู้นต้นน้ำไงพัดมาทางนี้
ใช่ โอ้ยอันนี้เห็น
อืม เออในเอียงใช่ใช่
gravel imbrication
ถ้าทิ้งชื้นเวลามันจะขึ้นคุณครูก็เอาไปตากแดด แต่ให้แห้งก่อนแล้วก็เสร็จ ให้เด็กๆดูว่าเนี่ยเป็นตะกอนแม่น้ำไม่ได้มีแค่กรวดนะมีทรายมีดิน กดอ่าน้องหญิง
หินไว้อยู่